อ่า ครับผมครับสวัสดีครับผมอ่าผมช่างนากอบพระเนาะครับเนาะมื้อนี้ช่างนาจะพามาเบิ่งพัดลมฮาตาริครับผมอ่าอ่ารุ่นติดติดฝาผนังครับผมรุ่นติดฝาผนัง เดี๋ยวผมจะมาพาอ่าเพื่อนๆเช็คเบิ่งเนาะครับเนาะอืมว่าเป็นจังไดครับผม <coughs> มันเป็นอะไรถึงไม่หมุน อ่าเดี๋ยว ก็จะมาเช็คเบิ่งระบบขดลวดก่อนนะครับเนาะว่าขดลวดนี่ปกติบ่ครับผม อ่า เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งขดลวดก่อน อ่าครับผม อันนี้มิเตอร์ก็ใช้ได้อยู่นะครับเนาะ <coughs> มิเตอร์เดี๋ยวเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวมาดึงเบิ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามขึ้นบ่ครับผม อืม มันหลุดเดี๋ยวเดี๋ยว อ่านี่ครับอ่าเห็นแล้วครับเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเนาะอืมนี่ อ่าเบิ่งเข็มเนาะครับเนาะอ่าผมจะดึงเบิ่งเบอร์หนึ่งขึ้นบ่เบอร์หนึ่งบ่ขึ้น เบอร์สองบ่ขึ้น เบอร์สามก็บ่ขึ้นครับผมอ่าแสดงว่า ถ้าว่าเป็นแผงสวิตช์ก็สายขาดกันว่าสายขาดก็เป็นบนมอเตอร์ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเช็คกันเนาะครับเนาะ อืมไป เดี๋ยวไปกันต่อ อ่าเป็นพัดลมฮาตาริอ่ารุ่นติดฝาผนังสิบหกนิ้วครับผม อาจจะเป็นสิบหกนิ้วแหละครับ <coughs> เดี๋ยวเบิ่งกันนะสิบหกนิ้วบ่โอ้ โอ้อันนี้เอารุ่นเพิ่นอยู่ไทยแล้วนี่ เออ อ่าบ่มีรุ่นอ่ะเดี๋ยวสิบหกนิ้วแน่นอนครับ ใหญ่ขนาดนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คกันเนาะครับเนาะไปเช็คสวิตช์ก่อนครับผม เดี๋ยวเราจะมาเปิด ฝาหลังฝาท้ายออกมานะครับเนาะจะเบิ่งสวิตช์นี่นี่ครับเนาะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเปิดเลยครับผม อ่าเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนากอบพระเด้อครับผมช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปครับผม โดนเติบแล้วตั้งแต่ออกพรรษามาจนฮอดมื้อนี้โอ้เป็นเดือนๆแล้วครับผม เนื่องจากบ่มีเวลาครับผมมันมันยากหลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะอืม ยากหลายสิ่งหลายอย่าง ครับผม <coughs> เพิ่นมา ต่อเติมบ้านเนาะครับเนาะข้างบ้านผมอืม นะเพื่อนๆก็เปิดจังซี่เนาะครับเนาะเปิดข้างหลังนี่ออกมาเบิ่ง เดี๋ยวเขาจะมาเช็คเบิ่ง สายไฟว่าขาดในหรือบ่อ่าเอาออก เออเป็นหน้าตาจังซี่เนาะครับเนาะนี่เออ อ่าครับผมอืม อ่าเดี๋ยวเขาจะมาเช็คเบิ่งสายไฟเบิ่ง ว่าสายไฟเพิ่นขาดบ่ อ่าเส้นนี้บ่ขาด อ่าเส้นนี้ก็บ่ขาดครับใช้ได้ครับผม <coughs> สายไฟไม่เป็นไรครับ สายไฟเนี่ยบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ สรุปเบิ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปเช็คเบิ่ง ทางบนมอเตอร์ครับผม ทางบนมอเตอร์ไปเดี๋ยวไปเบิ่งข้างบนมอเตอร์ครับผม จุดนี้บ่เป็นหยังครับผมปกติทุกอย่างครับ อ่าเดี๋ยวนี้ผมก็ทำการถอดออกมาแล้วเนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะว่าเป็นหยัง พัดลมตัวนี้มันเป็นอะไร อ่าเดี๋ยวเราจะมาถอดออก เช็คเบิ่งดีๆนะครับเนาะ อืม ถ้าเราไม่ถอดออกขนาดนี้มันก็ซ่อมไม่ได้ เดี๋ยวน้องเพื่อนเนาะเราจะมาเบิ่ง จุดแรกครับที่ผมเห็นเดี๋ยวนี้ก็ สายใหม่ครับผม แต่ว่าบ่รู้ว่าขดลวดนี่จะไหม้นำหรือบ่เนาะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะอืม จุดแรกที่ผมเห็นเดี๋ยวนี้คือสายพัดลมใหม่ครับ เราจะมาทำการต่อสายใหม่ อ่านี่เพื่อนๆทุกคนครับผมนี่ นี่ครับนี่ อ่านี่ครับจุดจุดแรกนี่ครับนี่ นี่ครับนี่ อ่ามองนี้ไหมมุนหมดเลยครับผมนี่เดี๋ยวเราจะมาต่อกันครับ นี่ครับจุดแรกครับผมอ่า นี่นะครับ อ่าถ้าต่อสายตัวนี้แล้ว ก็บ่รู้ว่ามอเตอร์ดีหรือบ่เนาะครับเนาะเดี๋ยวจะมามาเบิ่งอีกเนาะครับเนาะอืมอ่ะไปเดี๋ยวผมจะมาทำการต่อสายนี่เนาะครับเนาะ ไป เอาละครับผมก็จะมาต่อสายเนี่ยมันแล้วบาดนี้ครับผม เราก็ต้องต่อสายให้มันเสร็จก่อน อืมครับผม เสร็จเรียบร้อย เราจะมาลนสายนี่ สายหดไว้นะครับเนาะอ่าแบบนี้ เดี๋ยวก็เราก็จะมา พันเทปไว้นิดหน่อย กันช็อตครับเพื่อนๆนี่ครับเอามาต่อสายเรียบร้อยนะครับเนาะเดี๋ยวมาพันเทปไว้นะครับเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเขาจะมาทดลองเบิ่ง ว่าได้บ่ครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวนี้ผมก็มาต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะอ่า นี่ครับ ต่อแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะโอ้เนี่ยบ่เห็นนะครับเนาะนี่ ต่อเอาผ้าเทปพันเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมา ทดลองเบิ่งเช็คเบิ่งขดลวดครับบัดนี้ว่าจะใช้ได้บ่ครับมอเตอร์นี่ครับผมอ่าไป ครับผม เดี๋ยวจะมาเปิด จะมาเช็คเบิ่งขดลวดเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะครับเนาะครับผมอ่าไป เดี๋ยวผมจะใส่มิเตอร์นะครับเนาะ นี่ครับมิเตอร์เช็คเบิ่ง ว่าขดลวดนี่จะได้หรือบ่ มื้อนี้ช่างนาเข้าบ้านเนาะครับเนาะช่างนาเข้าบ้านเพิ่นก็เอาพัดลมให้เฮ็ดให้ครับผม อ่าบัดนี้ผมจะกดเนาะครับเนาะว่ามิเตอร์ขึ้นบ่ อ่าเบอร์หนึ่งใส่ได้ครับผมบัดนี้ อ่าเบอร์สองก็ใส่ได้ครับผมบัดนี้ฮะ อ่าเบอร์สามก็ใส่ได้โอเคครับผมเยี่ยมครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนากรอบพระในเด้อครับผม อ่าใส่ได้ปกติแล้วครับผมบัดนี้อ่าเดี๋ยวเราจะมาประกอบ ประกอบแล้วก็ ลองเบิ่งครับผมบัดนี้อ่ะเดี๋ยวไปประกอบนำกันเนาะครับเนาะบัดนี้ เก็บสาย เดี๋ยวประกอบก่อนครับผม <coughs> อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวผมขอชี้แจงจักหน่อยนะครับเนาะพัดลมตัวนี้คือ อันสายครับผมนี่ สายสายอยู่ไอ เขาหามอเตอร์นี่ขาดใหม่ครับผมนี่อ่าชี้แจงอาการเนาะครับเนาะ สายอันเขาหามอเตอร์นี่เพิ่นใหม่เนาะครับเนาะนี่นี่ สายขึ้นจากนี้นะครับนี่เพิ่นมาใหม่อยู่หม่องนี้หม่องข้อพับนี่ครับผมใหม่ อ่าไหม้ขาดเบิดทั้งห้าเซนสี่เซนห้าเซนเลยครับผมสี่คือห้าผมจำบ่ได้ครับผม คือขาดเบิดเลย ผมแล้วมาต่อให้ใหม่ครับผมนี่ ไหม้เบิดเลยครับ อ่านี่แหละสาเหตุมันเกิดจากสายไหม้ครับผม ผมไล่สายมามาเจอตรงนี้ก็สายไหม้เลยตัดต่อให้เพิ่นใหม่ครับผมอ่าเหตุการณ์ก็จังซี่ครับ ครับผมในมอเตอร์นี่บ่ได้บ่ได้ม้างครับผมในมอเตอร์นี่บ่เป็นหยังเป็นแต่สายไหม้ซื่อๆอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนากรอบพระแน่เด้อครับผมอ่าสวัสดีครับผม อ่าครับผมเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้เพื่อนๆเบิ่งนะครับเนาะอ่าว่าพัดลมนี่เฮ็ดแล้วจะหมุนหรือบ่นะครับเนาะ อ่าเสียบปลั๊ก อืมเสียบปลั๊กนะครับ เอาเบอร์หนึ่ง อ่าเบอร์หนึ่งหมุนครับผมนี่เบอร์หนึ่งนะครับเนาะ อ่าเบอร์หนึ่ง เบอร์สองครับผมหมุน อ่าเบอร์สองก็หมุน อ่าเบอร์สามหมุนอ่าสำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะพัดลม สำเร็จเสร็จเรียบร้อย อืม อ่ะเดี๋ยวเราไปประกอบบอดี้ใส่กันนะครับเนาะ <coughs> เอาตะแกรง ตะแกรงหลังใส่ ตะแกรงหลัง อืม ครับผมขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับเนาะอันเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ของช่างนานะครับเนาะ อ่าเรียนรู้ได้ซ่อมพัดลมนะครับเนาะเอาไปประกอบอาชีพ เฮ็ดกันได้นะครับเนาะ อ่า แล้วก็เรามาใส่ใบพัดบัดนี้ อ่า ใบพัดเพิ่น ครับใส่ลงไป ให้เขาล็อกครับผม ใส่ใบพัดแล้วก็ ฝาล็อกใบพัดนะครับเนาะอ่า อ่าหมุนล็อกมาทางซ้าย อ่าเรียบร้อยบัดนี้ อืมครับผมมอนดีปันยังบัดนี้ อ่าแล้วก็เฮาก็จะมาใส่ ตัวข้างหน้าเพิ่นเนาะครับเนาะบัดนี้ ตัวข้างหน้า อ่า ใบพัดอ่าพัดลมฮาตาลิสิบหกนิ้ว รุ่นติดฝาผนังครับผมรุ่นนี้ ครับผมรุ่นติดฝาผนังสิบหกนิ้วนะครับเนาะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่างนากรอบพระเด้อครับผม อ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ อืม อ่าเรียบร้อยบัดนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองดูอีกทีนึงนะครับเนาะ อ่า เราจะมาลองดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะจับจังสี่แหละครับผมอ่ะ เออเดี๋ยวตั้งดีกว่าครับ มันบ่ถนัดนะครับมันหนักนะครับเนาะ <coughs> อ่าเสียบปลั๊กดูครับผมดึงเบอร์หนึ่ง อ่าเบอร์หนึ่งหมุนครับผม อ่าเบอร์หนึ่งก็หมุนแล้ว เบอร์สอง อ่าเบอร์สองหมุนครับผมอืม อ่าเบอร์สาม อ่าครับ เรียบร้อยนะครับเนาะบัดนี้ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ครับอ่าล็อก อ่า อ่า ครับผมเรียบร้อยนะครับเนาะ อ่าปิด อ่าเรียบร้อย อ่าเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องหน้ากอบพระได้เด้อครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆครับวันนี้ว่างเขามาบ้านก็ เพิ่นเอาพัดลมมาเฮ็ดเนาะครับเนาะก็ สำเร็จเสร็จลุล่วงไปแล้วครับผมหนึ่งตัวพัดลมติดเพดานฮาตาลิสิบหกนิ้วครับผม อ่าครับผม อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเพื่อนๆทุกคนอ่า มีมาฝากส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะมื้อนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นพัดลมคือเก่าครับผมนี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมาเช็คเบิ่งว่าเป็นอิหยังครับผมนี่ตัวนี้ ยี่ห้ออิหยัง อิหยังอิหยังนี่ M เอ็ม ดี บอกหยังนี่แหละครับผมครับผมอ่ะ อ่ามื้อนี้ก็ขอจบคลิปเครื่องนี้ก่อนนะครับเนาะนี่เครื่องนี้เรียบร้อยแล้วเครื่องนึงนี่ครับนี่ มื้อนี้ก็ขอ ไปก่อนครับผม ครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ